นี่นะครับแล้วก็ถึง ทุ่งดอกกระเจียว ไปเลย เพื่อข้างใน เดี๋ยวมาเนี่ย สะพาน ตก ตกลง โอ้เป็นตะเมอย โอ้โห ปาด พ่อน่ะเลยพ่อ ดูครับเปลี่ยนแม่นะครับ เสาขาวๆเบิ้งเห็นหอดกังหันลม
ใส่ อู้มันเข้ามาคุณมุน
ปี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 มาบอกสิบอกวันไหนอันนี้ยังไม่ได้อย่ามามองนี้มองนี้ข้าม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 
มึงจะได้ผักเนี่ย สารถีสารดา
มองนี้มองนี้ข้ามข้าม
พี่เด้งให้พี่เด้ พี่เด้
อย่าอย่าอย่านี่นี่สองอันนี้ข้าม
มันเป็นหยังเพราะว่ามันยางอยู่กลางเลยแม่
เอาอันนี้ เออเหยียบตีน
ยางอยู่กลางเลย
มาฝ่ามา
จะเป็นยางขอบยางอยู่กลาง
แชกออก วิธีเขายางยังสิ
เอากูก็ไม่ได้เห็น กูค้าตะบนสะพานกูไม่ได้เบิ่งดอกเจียว
วิธีเขายางยังสิไอ้ติด
หลายดอกกระเจียวหลายดอกก็มี
เขายางยังสิพี่เจี๊ยบ
บ่งาม
อืม นี่นะ ดอกเดียวก็เริ่มเสีย
ครับ
อ๋อ
เขาต้องยางยังสี่มันจังบอนั่น
เป็น หนากูแดงจึ้ง
ห้ามลงทุ่ง ห้ามลงถงลงทา
หยาค่ะ
นั่นก็มีผู้คุมอยู่ครับ หน้าตาเขียวโคตรกลมกลืนกับใบไม้ โอ้ปวดขา
ใจเติบ
ป้า
ใช่แน่นอน
ถ่ายวิดีโอ ไป จราจรติดขัด
บ่เห็น
หันมาทางวี
แต่ยางมาเจ็บยางมา
มึงเห็นสลึงบางบาทนี่บาทบางสลึง ยางออก
บ้า โคตร บ่งาม เออมันมาแล้วฝนน่ะ มาแล้ว มาแล้วฝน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 กดฝน ไปละ ปื๊ด โขดน้ำแบบโขดน้ำโขดน้ำไหม ขอโทษที่กล้องไม่นิ่งครับ ผมจับกล้องไม่นิ่งเอง กันแต่ว่า ปูลงไปพุ่นอีก คุณเจ้าลงไปพุ่นเลยไม่ต้องไป ยางลงไปพุ่นเลย
อันเดินตัดใจพอนะ
เดี๋ยวอย่าเตี้ยด โอ้เช้าบ่ต้องไปเดี๋ยวมันแบบจราจรติดขัด ไปห้อง ยักษ์ใหญ่
ไก่เนี่ย หรือไม่ตาก
ท้ายไก่ เห็น บื้อแมงปอบินเต็ม ป้า ไปยังมองหันไหน
ไม่ยังติดละฮอน คนลิง
โอ้ยขากัน
มื้อนี้ก็ถ่ายวิดีโออีก
เอาเขาทายเด้อ ปื้ดใจหายก็ตุบลงเมื่อกี้ นะยังสี่เนาะกล่าวมาแล้ว ตุบลงบ่หูเลยยังเลย เงียบเงียบครับ ว้าวบ่ได้
ขอปองหน่อย
อืม
ฮะ อิหยัง ว่าเขาไงต่อ
ว่าเอารถยางต่อ
ก็ถ่ายเอาดอกเจียวนี้
อู้นี่นี่นี่ดอกกระเจียว นี่กระเจียวไอ้ดอก เอ๊ะ มีน้ำแสงคิว มา มาดิ มาดิ
นี่มันเห็นผู้สาวมัน ไปเซ็นนี่ โอเค
น้องหนังพี่กี่แผลลงเลยอยู่อยู่มุมเลย
ก็แม่เนาะ เขาบอกแล้วว่าฝนมันลงแม่ แม่นบ่
แม่ขึ้นมา
หยุด